สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับควบคุมด้วย Arduino Uno นะครับ Atmega สามสองแปด พี นะครับโดยการแสดงผลนะครับของการวัดความชื้นดินนะครับ ผ่านทางจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง นะครับโดยมีในส่วนของวงจรรีเลย์นะครับทำหน้าที่ในการต่อนะครับในส่วนของปั๊มน้ำนะครับเพื่อจะทำหน้าที่ในการเปิดหรือปิดปั๊มน้ำให้ระบายน้ำเข้าสู่ผืนดินที่เราติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้นั่นเองนะครับโดยเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินนะครับก็จะเป็นบอร์ดนะครับเล็กๆที่เป็นวงจร comparator นะครับโดยใช้ แอล เอ็ม สามห้าแปด ซึ่งเป็น Op Amp นะครับในการ เป็น comparator เพื่อทำหน้าที่ในการเปรียบเทียบความชื้นของดินนั่นเองนะครับสำหรับความชื้นดินนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของตัวหัวเซ็นเซอร์นะครับซึ่งเป็นลักษณะ นะครับขั้วนะครับไฟฟ้าขนานกันสองขั้วนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการวัดความชื้นดินนะครับที่เราปักลงไปในดินนั่นเองนะครับสำหรับแหล่งจ่ายไฟของเรานะครับก็จะใช้นะครับในส่วนของ นะครับเส้น ยู เอส บี ครับหรือว่าสาย ยู เอส บี ขนาด ห้า โวลต์นะครับโดยจะต่อกับนะครับอ่าอะแดปเตอร์นะครับหรือว่าตัวชาร์จสมาร์ทโฟนนะครับก็ได้เช่นกันหรือจะใช้ในส่วนของอะแดปเตอร์ ห้าถึงเก้า โวลต์นะครับเพื่อไว้สำหรับในการจ่ายไฟก็ได้เช่นกันนะครับโดยมีขั้วข้างในครับเป็นขั้วบวกขั้วนอกเป็นขั้วลบนะครับห้ามสลับกันนะครับเมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับที่หน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ขึ้นนะครับคำว่า watering machine นะครับแล้วก็ ground humidity นะครับแล้วก็ตามด้วยค่าความชื้นของดินนะครับในหน่วยของเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดว่านะครับความชื้นของดินต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็จะสั่งให้รีเลย์นะครับของเราทำการเปิดวงจรเพื่อทำหน้าที่ในการปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าสู่เครื่องปั๊มของเรานั่นเองนะครับโดยจะสังเกตเห็นว่านะครับที่ตัวนะครับบอร์ดรีเลย์ของเราก็จะมี แอล อี ดี สีเขียวนะครับแสดงสภาวะการทำงานนะครับถ้าเกิดรีเลย์ทำงานไฟ แอล อี ดี สีเขียวก็จะติดนะครับแต่ถ้าไฟเข้า แอล อี ดี อ่าไฟเข้าบอร์ดรีเลย์เฉยๆนะครับโดยที่ยังไม่ทำงานก็ไฟสีแดงก็จะติดนั่นเองนะครับสำหรับการทดสอบครับเราก็จะมีในส่วนของกระดาษทิชชู่นะครับซึ่งชุบน้ำเอาไว้พอชื้นนะครับถ้าเกิดว่าเราลอยเซ็นเซอร์เอาไว้อย่างนี้นะครับความชื้นจะต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยในที่นี้อ่านได้ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับรีเลย์ก็จะทำงานเป็นการเปิดปั๊มให้ทำงานนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาในส่วนของหัวเซ็นเซอร์นะครับไปจิ้มนะครับบริเวณที่ชื้นนะครับ โดยมีความชื้นที่อ่านได้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปนะครับก็จะสั่งให้นะครับรีเลย์หยุดทำงานโดยจะสังเกตเห็นว่านะครับไฟ แอล อี ดี สีเขียวไม่ติดนั่นเองแต่ไฟ แอล อี ดี สีแดงก็ยังคงติดอยู่นั่นแสดงว่ารีเลย์ นะครับไม่ทำงานนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเซ็นเซอร์ออกนะครับ โดยมีความชื้นต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวรีเลย์ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ครับนี่คือเครื่องนะครับรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติโดยการวัดนะครับความชื้นของดินนะครับโดยใช้เซ็นเซอร์วัดความชื้นดินนั่นเองนะครับผมขอจบการนำเสนอนะครับเครื่องวัดความชื้นดินและให้น้ำอัตโนมัติแต่เพียงแค่นี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ